เวลา 12:58 นาทีครับโดยประมาณครับรถไฟขบวน 72 กำลังจะผ่าน สถานีรถไฟคลองไผ่ครับ เสียเวลามา120กว่านาทีครับ ฮะรถด่วนขบวน 72 ตอนนี้ ที่ผมเห็นเป็นหัวรถจักรครับ เป็นอัลสตอมนะครับ ได้หัวรถจักรอัลสตอมนะครับเป็นเบอร์ 4419 ครับพ่วงด้วยดีเซลรางครับ